พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวัน และพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ แก่สถานสงเคราะห์ 5 แห่ง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี วันที่ 26 มกราคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความสำคัญของสุขอนามัยพื้นฐานของประชาชน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวัน และให้หน่วยราชการในพระองค์ เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่สถานสงเคราะห์ 5 แห่ง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้แก่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค บ้านบางแค1เขตภาษีเจริญ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะ เชิญอาหาร สิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่ผู้สูงอายุ และเจ้าหน้าที่จำนวน 309 คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชาย อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายไพศาลล้อมทอง เชิญอาหาร สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่ผู้พิการ 594 คน เจ้าหน้าที่ 132 คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัตรชัยศักดิ์เชิญอาหาร สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กชาย 213 คน เจ้าหน้าที่ 44 คน ที่สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงอ่อนจิตตาสนิทวงศ์เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เยาวชนหญิง 80 คน เจ้าหน้าที่ 26 คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงอำเภอธัญบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางนภาพรพิทักษ์ผลเชิญอาหาร สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบให้แก่คนไข้และเจ้าหน้าที่รวม 607 คน